คุณจะเห็นแก่ความคึกคะนอง หรือคุณจะคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกหรืออารมณ์เสียขอขว้างหินหน่อยได้ไหมอย่างนี้ไม่ได้นะขว้างมาแล้วไปโดนกระจกหน้าของรถคันหนึ่งนะคะ ถ้ามันทะลุเข้าไปโดนคนขับหรือผู้โดยสารที่นั่งในรถนี่คืองานเข้านะ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปทุมธานีเตือนภัยกันเอาไว้ ไม่รู้เป็นแก๊งปาหินหรือเปล่านะ แต่ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้แล้วเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ
เราไม่ได้ขวนขวายเองที่ผ่านมา
กลัวจังเลย กล้องหน้ารถเห็นเลยค่ะวัตถุปริศนาตุบเข้ามากระแทกกระจกแบบนี้นะคะ แล้วคนในรถก็ร้องอุ้ยแบบนี้เลย เราก็อุ้ยกับเขาไปด้วย เพราะว่าถ้านึกถึงเป็นรถเราโดนแบบนี้ ดีไม่ดีอ่ะคนที่ขวัญอ่อนอ่ะหักรถหลบก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกนะคะเนี่ยค่ะกระจกบานหน้ามีรอยบุ๋มแตกตรงกลางเลยร้าวเกือบทั้งบานเลยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นแค่ชั่วพริบตาเลยนะคะห้าวิ ห้าวินาทีโชคดีรถขับมาไม่เร็วมากไม่อย่างนั้นอาจเกิดเหตุร้ายได้ คนขับอาจจะเสียหลักได้กระจกอาจจะแตกใส่หน้าได้อะไรก็ไม่รู้จะคิดจะจะอะไรจะเกิดขึ้นนะนะแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง บนถนนเลียบทางรถไฟสะพานข้ามคลองรังสิตที่ปทุมธานีค่ะเนี่ยผู้เสียหายเขาก็เลยโพสต์คลิปนี้เรื่องราวนี้ผ่านเพจดัง แล้วก็ข้อความก็
เราเป็นรูอย่างนี้เลยนะพี่นะ
ปาหินใช่ไหมเพื่ออะไรอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรือไงมันอันตรายมากหรือคือคาดว่าน่าจะปามาจากรางรถไฟปาเสร็จวิ่งลงใต้สะพานไปเลยแบบนี้ต้องเตือนภัยกันจริงๆคนที่ใช้เส้นทางนี้ให้ระวังเดี๋ยว เข้าใจว่าเตือนภัยแต่เราจะระวังยังไงอะ เราต้องใช้เส้นทางนี้เป็นประจำอะขับไปแล้วจะรู้ได้ไงว่าจะมีจังหวะไหนหินจะมาเนาะโอ้ยน่ากลัวค่ะทีมข่าวก็เลยไปคุยกันกับพี่ที่เป็นเจ้าของรถกระบะนะคะเล่าให้ฟังอย่างนี้หลังกระจกแตกพี่เขานี่พยายามประคองจนรถจอดสนิทเลยนะประคองสติตัวเองด้วยแล้วก็ลงไปดูว่าโดนอะไรกันแน่ไม่เจอก้อนหินหรือไม่เจอวัตถุใดๆไม่เจอคนปาด้วยก็เลยไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าแถวแถวนั้นนะตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยชอบมีวัยรุ่นน่ะมา เอ่อรวมตัวกันอยู่ตรงริมทางรถไฟตรงชุมชนริมทางรถไฟและก็ที่สำคัญพฤติกรรมอันนี้ไม่น่ารักเลยนะคะชอบขว้างปาสิ่งของใส่ฝั่งตรงกันข้ามบ่อยครั้งอยากให้ตำรวจในพื้นที่ลงไปตรวจสอบสักนิดนึงก็ดีนะน้องๆหนูๆถ้าไปอ่ะหลายคนคือขนอนเจอตำรวจอาจจะแบบหยุดทำหรือเปล่าฟังผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
แล้วเห็นคนนะพี่เห็นคนหรือเห็นอะไรไหม
มันมืดมากเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
อืม
มันต้องใช้หินนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้มันมันมันไม่มีอะไรที่จะทำให้กระจกแตกได้ใช่ใช่วัยรุ่นชอบปาหินจากทางด้านนี้เพราะด้านนี้มันมันมันสามารถ
อืม ขึ้นมาได้อ๋อ
มาบนรางรถไฟได้
เนี่ยค่ะ พี่เจ้าของรถอ่ะเขาเอาภาพจากกล้องหน้ารถที่เมื่อกี้เราเห็นน่ะ ไปแจ้งความที่สภ.ปากคลองรังสิตแล้วนะคะจริงพี่เขาก็อยากจะจับตัวคนก่อเหตุให้ได้นะเพราะไอ้อย่างเงี้ยคือมันอันตรายมากจริงๆอ่ะแล้วต้องคือถึงแม้จะไม่เป็นอันตรายอันตรายอะไรกับชีวิตแต่เสียทรัพย์ไงต้องเปลี่ยนค่ากระจกอ่ะ พร้อมฟิล์มอ่ะ มูลค่าตีราคาออกมาตอนนี้น่าจะมี ห้าพัน บาทแล้วอยากจะหาเหลือเกินคนปาเนี่ย นะคือถ้าหากว่าเขาปามาโดนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่มีกระจกบังแล้วจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยนี่บาดเจ็บถึงขั้นแบบเสียชีวิตได้เลยนะ
แน่นอน
เอออย่าทำเลยนะคะขอร้องเถอะอืม
อืม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด